กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมเวชกรรมสังคมแห่งประเทศไทย โดยคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป ขอมอบโล่รางวัลเกียรติยศ และประกาศเกียรติคุณ บุคลากรสาธารณสุขดีเด่น คนดีศรีปฐมภูมิ แห่งประเทศไทย ประจำปี 2568 ดังนี้ รางวัลกิตติมศักดิ์ คนดีศรีปฐมภูมิ แห่งประเทศไทย ประจำปี 2568 นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรี นายแพทย์วิชัย ธนาโสพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทยาปัทมคุณ จังหวัดชลบุรี แพทย์หญิงรุจิรัตน์ ปุญญลิขิต นายแพทย์เชี่ยวชาญ โรงพยาบาลพุทธโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา บุคลากรสาธารณสุขดีเด่น คนดีศรีปฐมภูมิ แห่งประเทศไทย สาขาแพทย์และทันตแพทย์ กลุ่มที่ 1 โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป รางวัลชนะเลิศ แพทย์หญิงจันจิรา ลีลาไพบูลย์ โรงพยาบาลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 แพทย์หญิงพัชชา คุณวุฒิ โรงพยาบาลสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 แพทย์หญิงจรัญญา จุลารี โรงพยาบาลมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มที่ 2 โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รางวัลชนะเลิศ นายแพทย์พิชิต สุขสบาย โรงพยาบาลบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นายแพทย์สมพงษ์จันโอวาท โรงพยาบาลวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 แพทย์หญิงจุฑามาศ เข็มพิมาย โรงพยาบาลโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา สาขาพยาบาล กลุ่มที่ 1 โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป รางวัลชนะเลิศ นางสาวอมรรัตน์ วิริยะประสบโชค โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ จังหวัดเชียงราย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นางสาวกนิกาพินิจ โรงพยาบาลศูนย์ระยอง จังหวัดระยอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสุริพร ดำดี โรงพยาบาลกระบี่ จังหวัดกระบี่ กลุ่มที่ 2 โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รางวัลชนะเลิศ นางสาวทิติยา เฮียงสอน โรงพยาบาลน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นางเวนิกาโนทา โรงพยาบาลเวียงสา จังหวัดน่าน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางทับทิมกลิ่นเกษร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางงา อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี สาขานักวิชาการสาธารณสุข และสหวิชาชีพ กลุ่มที่ 1 โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป รางวัลชนะเลิศ นายวัชรินทร์ทองสีเหลือง โรงพยาบาลมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นายทวีศักดิ์ วงศ์กิริติเมธาวี โรงพยาบาลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เภสัชกรหญิงรัชนิต ราชกิจเนตรสุวรรณ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ จังหวัดเชียงราย กลุ่มที่ 2 โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รางวัลชนะเลิศ นางสาวปิยพรโรคน้อย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศพป๋อน จังหวัดลำปาง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นางสุคนชัยชนะ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี จังหวัดสงขลา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เภสัชกรคเชน ชนะชัย โรงพยาบาลบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษ บุคลากรสาธารณสุขดีเด่น คนดีศรีปฐมภูมิ ระดับเขตสุขภาพ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ในทุกๆก้าวของระบบสุขภาพปฐมภูมิ มีหัวใจของคนปฐมภูมิ ที่ยืนหยัดทำงานเพื่อส่วนรวม พร้อมเสียสละความสุขส่วนตน ปฏิบัติภารกิจหน้าที่ในการดูแลประชาชน ให้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไป
ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง